เพื่อนส่งให้เข้าบ่ได้เลยจ้า ว่าซั่น อ๋อ เพื่อนส่งให้เข้าไม่ได้เลยนะคะ พี่นนท์นนท์ สวัสดีจ้าพี่พงษ์นะคะ แม่แดงบอกแกงเห็ดจ้าทุกคนนะคะเนาะ โอ้ย อาหารบ้านๆ อยากเนาะค่ะเนาะ อยู่ทางนี้บ่ได้กินดอกจ้า แม่มาส่งกำลังใจให้พี่วงเดือนเนาะค่ะเนาะ น้องกิฟต์สวัสดีค่ะแม่แดงนะคะ น้องกิฟต์สวัสดีพี่นุ่นคนด้วยนะคะ แม่แดงตอบกลับเป้าหมายนะคะ กอดคุณเป้าหมายจ้านะคะ กอดคุณเป้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แม่ชาญตอบกลับพี่นุ่นนะคะ ใช่ค่ะน้องนุ่น ขอเปิดตาเปิดใจทุกคนค่ะ ไม่ <laughs> พี่สมยงบอกว่าจะไปกินกับคุณนุ่นแหละครับ อาจารย์ค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เป่าๆ เด้อ เป่าๆ มาถ่ายอยู่เนาะค่ะ พี่สมยงไวๆ เด้อ ไวๆ เด้อ มีเรือบ่เนาะ สิพายไปแม่น้ำโขง แกงเห็ดจ้ำแจ่วเนาะค่ะ แซ่บค่ะ คิดภาพเนาะค่ะเนาะ คิดภาพ นนท์ สวัสดีจ้าคุณประสบโชคนะคะ ตอบกลับคุณประสบโชคนะคะ พี่นุ่นนนท์นะคะ คุณประสบโชค สวัสดีครับ คุณไพก็บ่ว่าบูชาแต่เจ้าใจนั้นมันมาง รักแต่อ้ายขอรับความจริง หญิงใจเดียวเบิ่งเลยคือน้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณตาไหมนะคะ ที่มาเพิ่มพลังบวกให้กับน้องบ้านดงย่างนี่ก็ที่คือสิฮู้จักพ่อนินด้วยเนาะค่ะเนาะ แล้วหมายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกนะคะ นางหมื่นมหาวงศ์มากินค่ะแม่แดงนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ แม่ชาญหัวเราะนะคะ แม่ชาญขำน้ำตาเล็ด เปิดค่าการมองเห็นนะคะ ขอบคุณทุกๆ คนนะคะ ที่มาส่งกำลังใจพี่นุ่นนุ่นจ้านะคะ น้องกิฟคนนี้ไม่เห็นฮะ คอมเมนต์นะคะ นะคะ นะคะ แม่แดงทักทายนางหมื่นหาวงศ์นะคะ เข้าไปตรงที่พี่ช่างเข้ามาคอมเมนต์หรือว่ามาอะไรก็ลองกดเข้าไปดูนะคะ กดซ้ำๆ ย้ำๆ ตรงหน้าพี่ช่างอะค่ะ เผื่อ <laughs> แม่แดงตอบกลับพี่นุ่นโนนนะคะ นำท่านมูนะคะ แม่แดงบอกฝันดีจ้าท่านมูนะคะ ฝันดีจ้ามูลนะคะ มูลนะคะ รุ่นน้องสิมองจังได้ แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า กะซา มูฮัมหมัดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสู้ๆนะคะมูฮัมหมัดมาทักทายนะคะ เป็นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย หลวง ขอบคุณกำลังใจขอบคุณพลังบวกนะคะทุนนั้นมองแล้วเย้ย ว่าเท่าบ่อยู่สมเท่าผู้ใดว่าเฮาเท่า <laughs> เนาะค่ะเนาะ กำลังรับชมนะคะสวัสดีนะคะเชิญในบ้านก่อนนะคะ สวัสดีครับคุณพี่ตาไหมนะคะสวัสดีค่ะพี่สมยง บอกว่าจะไปกินกับคุณนุ่นแหละครับอาจารย์ค่ะไปค่ะไปค่ะเป่าเด้อเป่าใช่ไหมแม่นะคะ ถามแม่ชาญนะคะ ไปบ้านผอ.คนแน่นใช่ไหมคะ ไปเลยนะคะที่ไหนดี บ้านพี่อ้อยเด้อบ้านพี่อ้อยเดี๋ยวไปหาน้องทับทิมกันเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้พี่อ้อยก็น่าจะแฟนว่าจังได้จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างเสร็จแล้วครับพี่ชีวิตบอกนะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะพี่ กองกอดคาบนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกพลังบวกนะคะ พี่พงศกร บอกอบอุ่นเนาะอบอุ่นจ่าอบอุ่นจ่าเนาะขอบคุณทุกๆคนด้วยค่ะเด้อขอบคุณกำลังใจเนาะค่ะเนาะนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะนายขวัญสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนายขวัญพินโยยงนะคะ คุณพี่ละอองเหล่าทีกำลังรับชมนะคะ พี่นุ่นบอกบ่อิ่มจ้าถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เนาะค่ะกอดขึ้นกอดขึ้นว่าสันเฮ้ยเฮ้ยว่าสันจ้า อีอีอีว่าสันนะจ้ะเนาะ สวัสดีครับคุณเกรียงไกรมาส่งกำลังใจให้พี่วงเดือนเนาะค่ะเนาะ น้องกิฟสวัสดีค่ะแม่แดงนะคะ น้องกิฟสวัสดีพี่นุ่น ยำรวมมิตรแบบ บุฟเฟ่ VIP เลยนะคะบาสิร้อยเอาเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะรักๆกอดๆทุกๆคนนะคะกำลังกินข้าวจ้าติดคอเด้อเป้าหมาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกพลังบวกนะคะ แม่ชาญบอกยังไม่ได้ลงค่ะแต่แอบ หรือยังเนาะน้องสาวพักผ่อนหรือยังคะ สวัสดีค่ะ พี่ชีวิตนะคะ น้องเพียงแค่รอนะจ๊ะ พี่นุ่นๆบอกเฮ็ดปวกโลละ220ประสันจ้ะโอ้ยแถวระยองไม่ค่อยไม่เห็นมีขายด้วยพี่นุ่น ขอเปิดตาเปิดใจทุกคนค่ะ ไม่ <laughs> ใจให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจซ่อนเล่น ทักทายนะคะ การทำเรียวทำครีเอเตอร์นะคะ ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ทุกมา ไปหายำมาทานเลยน่าทานนะคะน่าทานมากเลยค่ะ ข้าวให้จอยถอยไปแล้วสั่งคนตัวจริง จะถอยยันจริงใจนั้นมุนมี สวัสดีค่ะขอบคุณแม่แดงขอบคุณพี่นุ่นโน่นนะคะขอบคุณเป้าหมายขอบคุณแม่ชาญนะคะขอบคุณพี่พงษ์นะคะขอบคุณคุณนี้นะคะขอบคุณโอเปรียบเปย คุณนี้ตอบกลับเป้าหมายนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับเป้าหมายนะคะ เปิดค่าการมองเห็นนะคะขอบคุณ ทุกๆคนนะคะที่มาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้กับน้องวงเดือนนะคะ ที่ส่งเป็น คอเคสค่ะ คิดถึงหมอค่ะคิดถึงหมอเป้าหมายคอเคสอีกแล้วค่ะคอเคส กอดค่ะรักๆกอดกันไว้นะคะ ทุกๆคนนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะอบตมาเนาะค่ะเนาะ พี่อบตนะคะ พี่ชีวิตต้องสู้ ยังคือทอดแต่กอดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ คือทอดกอดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ข้าวให้จอยถอยไปแล้วสั่งคนตัวจริง จะถอยยันจริงใจนั้นมุนมี สวัสดีส <laughs> นางหมื่นหาวงกำลังรับชมนะคะ พี่ประสบโชคขึ้นหลายๆวันหรือว่าเขาไม่ขึ้นหรือว่ายังไงก็ไม่รู้พยายามหาอยู่ 2-3 วันแล้วค่ะ ช่วงบ่าย 2เนาะค่ะเนาะ ตอบกับแม่แดงนะคะกำลังกินแล้วจ้านะคะกำลังกินแล้วจ้านะคะ อย่าฝ่าเมิดเด้อพี่นุ่นอย่าฝ่าเมิดเด้อถ้าพี่สมยงเนี่ยเด้อ พี่สมยง บอกว่าจะไปกินกับคุณนุ่นแหละครับอาจารย์ค่ะไปค่ะไปค่ะเฝ้าเด้อเฝ้า พี่ชีวิตบอกว่ากดใจให้แล้วครับน้องวงเดือนขอ